มาแล้วพี่ใหญ่มาแล้ว โอ้พี่ใหญ่ โอ้
ใหญ่แน่ๆตัวนึง
เอานก เก็บเกลี้ยงนะ วันนี้ไปไหนแล้วอ่ะ เหลือสองแล้ว ลาย มาเร็วลายเร็ว เอา เร็วลาย เอา รู้จักมาใกล้เลย อะไรของเองเนี่ย ว่ายอยู่นั่นแหละไม่ยอมกิน เออ ให้ลายนู้น อยู่นั่นแหละ อะไรของเอง ทำไมวันนี้เหลือสอง อะไรอะไร อืม มันว่ายหนี โยนใส่ตัวแล้วมันก็ว่ายหนี เงียบ ไปทางนู้นอยู่ เร็วไล่ นี่ปลาอะไรวะ เออ ตัวแรกๆเมื่อกี้ ไม่เหมือนตะเพียนเลย เอ้าลายมาอีกไหน เออกลายเป็นสีแล้ว นึกว่ามันเต็มมือไปโดนแน่เลยเมื่อกี้ อะไรก็ไม่รู้ ปลาลายเสือมั้ง ปลาเสือ ชอบว่ายหนี หนีอาหาร หมดไหมหมดไหม อ๋อ ยังเก็บอยู่ ยังเก็บอยู่ อ้าว เลิกกันแล้ว เหลืออีกนิดนึง มีลูกปลา เห็นไหมลูกปลาตัวเล็กตัวน้อย ลูกปลากระเจิง อ่ะ ยังมีความพยายามกับลาย โอ้ได้หนึ่งเม็ดมั้งนะ เอาเร็ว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 ได้เร็วเร็ว นั่น ว่ายหนีอีก อ้าว ว่ายหนีอีก หมดจ้ะ หมดจ้ะ โอ้วันนี้ร้อน แดดเปรี้ยงมาก เหงื่อเต็มแมส ยังมีนก นกเหลือสอง หมดแล้วจ้า ลืมเอาขนมตะกร้ามา